ที่เบลล่าบอกว่าจะมีผลงานให้ดูแฟนๆแบบว่ารออะไรเงี้ยรอลุ้นอะไรเงี้ยพอเท่าที่เล่าได้คือยังไง
อันนี้แอบมากระซิบบอกกันก่อนว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำโปรเจกต์หนึ่งอยู่ค่ะที่คาดว่าคาดเอาเองอาจจะได้ชมกันสิ้นปีนี้ค่ะ
หนังไหมคะซีรีส์หรือว่า
ยังบอกไม่ได้แต่ว่าจะได้เห็นเบลลุคใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
แต่เบลก็เล่นมาแบบหลากหลายมากอ่ะ
อันนี้ใหม่ใหม่เลยยังไม่เคยเป็นลุคนี้เลยค่ะ
ยูริ
อุ๊ยบอกไม่ได้
อ๋อ
<laughs> แต่ว่ายังไงให้รอลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่าก็ถ่ายทำโหดอยู่ค่ะ
แล้วเขาจะบอกรายละเอียดในตอนไหนคะลูก
เอิมเบลคิดว่าก็คงจะเหมือนตอนถ่ายทำเสร็จแล้วถึงจะแบบมาแง้มๆได้ค่ะ
แฟนรอได้เลยเนาะ
ใช่ก็ยังไงฝากรอด้วยนะคะสำหรับผลงานต่อไปของเบลค่ะ
อย่างปีนี้ยังมีผลงานอีกไหมเบลเรื่องละครหรือซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยสำหรับปีนี้ที่เบลรับไว้
เอิมมีคุยคุยไว้ค่ะแต่ว่าคือยังไม่ได้ confirm 100%ค่ะก็อาจจะมีหนังมีอะไรค่ะที่คุยไว้อยู่ค่ะ
ก็ยังมีงานที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องในวงการใช่ไหมเบล
มีค่ะ
ไม่ได้พัก
ไม่ได้พักค่ะ
ไม่ได้น้อยลูก
ทำธุรกิจก็ทำด้วย
อย่างพรีเซนเตอร์ละฮะปีนี้มีเยอะไหมฮะสำหรับเบล
ก็ยังเยอะอยู่ค่ะ
ยังอยู่
ค่ะ
ค่อนข้าง
แล้วก็ ค่ะอ่ะถามหลานเลยแล้วผ่อนหลานจริงๆไปเยี่ยมพบรักหรือยังคะ
เอ้ย ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลยค่ะทำงานทุกวันเดี๋ยวป้าเบลไปนะลูก <laughs> ค่ะคือความจริงแล้วคือบ้านอยู่ใกล้กันค่ะเออก็เลยอาจจะเดี๋ยวตอนกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยว น่าจะได้แวะไปค่ะในวันที่เหมือนว่างตรงกันค่ะ เอาอะไรรับขวัญหลานดีทองแพงมากเลยทุกคน
เตรียมอะไรไว้ไหมเพราะว่าหลายๆคนเขาก็
ใช่ทองตอนนี้มัน
ไปเปย์กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ลงแล้วเหรอ
70,000นะ หมื่นกว่า
เออ
คุณพ่อคงไม่ได้คาดหวังอะไรจากเรา
อืม
ใช่คิดว่าไปให้กำลังใจแล้วก็ไปดูหน้าหลาน
แต่ชื่อพบรักนี่คือแบบเป็นชื่อของเบล
ชื่อพบรักเหมือนละครเรื่องหนึ่งที่เบลเคยเล่นเขียนคนละแบบกันแต่ว่าชื่อน่ารักมากเลยค่ะมันเหมือนสื่อแบบคุณพ่อคุณแม่ได้เจอลูกแบบได้พบรักกับ
กลัวโดนหลานตกนะ
ก็กลัวหลานน่ารักอะดูจ้ำม่ำมากเลยค่ะ
มีโอกาสได้พูดคุยกับเจมส์กับโฟมบ้างยัง
คือคุยก่อนหน้าค่ะก็ถามว่าเออเมื่อไหร่เพราะว่าจะดูคิวตัวเองด้วยไงคะแต่ปรากฏแบบเหมือนไม่ได้เลยอ่ะใช่ก็เลยยังไม่ได้แวะเข้าไปเจอเลยค่ะแต่ก็เออแบบเหมือนให้กำลังใจแล้วก็รู้ว่าตอนนี้เขาต้องยุ่งมากอ่ะค่ะในการดูแลก็เลยยังไม่ได้ปล่อยคุณพ่อคุณแม่เขาฟรีๆแบบดูแลลูกไปก่อน
เราเห็นหน้าหลานเป็นไง เท่าที่ผ่านโซเชียล
น่ารักค่ะแบบขาวๆหน้าเหมือนคุณแม่ไหมเนาะค่ะ
บอกว่าผสมผสมกัน
ได้เห็น
ไม่เหมือนไหมตอนนี้ยังตอบไม่ได้เพราะว่าเด็กเขาเปลี่ยนหน้าทุกวันอะเนาะอืมต้อง
ได้เห็น moment เขาเลี้ยงลูกไหม
เห็นแบบเห็นแวบๆในไอจีค่ะเป็นลุคที่
ที่หลายคนแชร์อ่ะ แต่คนชมว่าเลี้ยงเก่งมาก
เขาดูละมุนนะเออเขาดูเหมือนแบบเออได้อะมากเขาได้เลยค่ะ
แล้วคือเบลจะต้องมีศักดิ์เป็นคุณป้ารู้สึกยังไงคะคำนี้
ไม่เป็นไรแล้วเราจะสอนหลานให้เรียกว่าพี่
อ่า
เออ
ใช่เข้าใจปะคะเหมือนคนที่อยู่ในวงการอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะมีเหมือนแบบฉายาที่จะอยู่ตลอดไปพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยเราก็เลยตอนเนี้ยคือสอนหลานทุกคนว่าให้เรียกว่าพี่เบลเบล
ก็เป็นพี่เบล ทุกวันนี้ก็ยังเป็นพี่เบลอยู่
เออ
ใช่ค่ะกับลูกเพื่อนอย่างเงี้ยก็เรียกพี่
พี่เบลพี่เบลตลอดไป
ใช่บางทีงงไงบางคนก็อะไรอ่ะพ่อแม่เขาโตกว่าเราเด็กกว่าเราอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ป้าบ้างนะบ้างเรียกพี่ให้หมดเลยลูก
ปลูกฝังไว้เลย
ใช่ค่ะเพราะเขาเห็นเราในทีวีอย่างเงี้ยตลอดด้วยไงคะ
อ่าก็จะอย่างนั้นก็เรียกพี่เบลเนาะ
ใช่เป็นพี่เบล
อ่ะผลงาน masterpiece ของเราเขาถูกมาดัดแปลงเป็น BL ไปแล้ว
เออเป็นไงบ้างคะ
อืม
ได้เห็นกระแส
เออ
feedback ยังไงบ้าง
เดี๋ยวไม่ค่อยได้เห็นกระแส feedback ไม่ค่อยทราบ feedback ด้วยแต่ว่าก็ได้ยินก็เออที่จริงเคยพูดไปแล้วแหละว่าก็มันตามยุคสมัยเนาะเออก็จะรอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะน่าจะก็น่าจะเป็นอะไรที่คนน่าจะให้การตอบรับอะหรือว่า
อืม แต่ แต่หลายคนเสียดายภาพจำคือภาพจำของเขาในหัวก็มีเบลมีพี่โป๊ปไปแล้วแล้วพอเอามาทำเป็น
อืม
BL หลายคนเขารับไม่ได้ว่าเออมันฉีกไปมันไปทำลายมโนเขาอะ
อ๋อ เอิม เบลว่ามันก็ไปได้หลายทางอ่ะ
อืม
เนาะสำหรับเออนิยายเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยค่ะก็มันก็มีการดัดแปลงมันก็ตามเขาเรียกว่าตามสมัยนิยมแหละโอ้
ส่วนตัวเบลมีความรู้สึกยังไงครับในฐานะที่เราเป็นคนสร้าง
ถ้าตัว
มา
สำหรับ
ละครนี้มา
เออมา
สำหรับตัวเบลส่วนตัวก็รู้สึกว่าความจริงแล้วบุพเพมัน10 ปีแล้วถ้าเทียบกับตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำ10 ปีแล้วนะซึ่งก็เออแต่ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ายังไม่นานขนาดนั้นแบบนานพอแล้วเหรอจะมารีเมคอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแต่ว่าพอถ้าดูไทม์ไลน์ก็เออมันก็ได้อะ
อืม
สำหรับเขาเรียกว่าคนยังจดจำได้คนยังรู้จักอยู่อย่างเงี้ยเนาะค่ะเบลว่าก็อาจจะต่อยอดแฟนคลับได้นะ
ขอให้กำลังใจพี่ใหม่พี่ตามด้วยเนาะ
อย่างพี่ใหม่เขาก็กดดันมากเหมือนกัน
เชื่อค่ะเชื่อว่ากดดันยังไงยังไงแล้วอะไรที่เป็นภาคแรกแล้วคนให้การตอบรับขนาดนั้นอะยังไงอะไรที่ต่อมาหลังจากนั้นอะกดดันหมดตั้งแต่หนังบุพเพสองพรหมลิขิตทุกคนกดดันหมดค่ะรวมถึงครั้งนี้ที่จะมีการรีเมคด้วยเบลเชื่อว่ายิ่งจะกดดันมากกว่าอันไหนๆเลยด้วยซ้ำแต่ก็ยังไงให้กำลังใจนะคะ
ว่าเออเขาก็ถูก ทำไมรู้สึกเสียดายไหมรู้สึกความรู้สึกเบลเอง
เสียดายไหมไม่นะมันก็เราก็ทำตรงนั้นแบบดีที่สุดแล้วอ่ะแล้วมันก็มันไม่ใช่ว่าภาพมันถูกล้างความจริงมันยังมีอยู่ก็ไปดูรีรันได้อย่างเงี้
เออ
เบลอยากบอกอะไรน้องไหมน้องน้องที่แบบ
ย
ให้กำลัง
ที่มา
มารับ
ใจ
รับบท
รับบทในแบบ
ก็ได้น้องเจนใหม่
เวอร์ชั่นน้อง
อ๋อก็ทำเต็มที่นะคะก็ เออเขาเรียกว่ามัน character เนาะ character ใคร character มันแหละเสน่ห์ใครเสน่ห์มันเบลคิดว่าก็ทำเต็มที่ในบทบาทที่ได้รับแล้วก็ขอให้โปรเจกต์ออกมามีได้รับความนิยมแล้วกัน
คุณพ่อ
คุณดุย
รบกวนสอบถามว่าให้กำลังใจนุ่นกับพี่หลุยยังไงบ้างคะ
เห็นเข้าไปให้กำลังใจด้วย
อืม
อ่าใช่ค่ะคือที่จริงเบลได้ทราบก่อนข่าวออกมาเพราะว่าเหมือนก็ได้คุยกันว่าคุยไทำลายอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะนัดกันกับกลุ่มพรหมลิขิตว่าจะไปเยี่ยมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ทราบข่าวก่อนก็ เบลพูดไม่ออก <laughs> เบลพูดไม่ออกเลยเพราะว่าเบลอยู่กับพี่นุ่นมาตั้งนานมากแล้วก็เห็นความพยายามของเขาอะค่ะเห็นความทุ่มเทของเขาแล้วก็ ที่ผ่านมาเขาก็พยายามมาอย่างมากจนเหมือนมันเหมือนเราดีใจไปแล้วอะแต่มันกลายเป็นดีใจเก้ออย่างเงี้ยแต่ อยากจะบอกตามตรงว่าคนที่เสียใจที่สุดก็ต้องเป็นพี่นุ่นกับพี่หลุยถูกไหมคะคือ แม้ว่าใครที่จะมีความคิดเห็นยังไงก็ตามหรือว่าเอ้ยมันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ก็ได้แต่มันไม่มีทางรู้อะค่ะมันไม่มีใครรู้ว่าคือถ้าเขารู้ก่อนอะมันไม่มีทางจะเกิดขึ้นอยู่แล้วฉะนั้นก็คืออยากให้ทุกคนร่วมกันให้กำลังใจพี่นุ่นพี่หลุยมากกว่า
ทราบว่าตอนที่ถ่ายเขาเคยเล่าให้ฟังว่าสามีเคยใช่ไหมคะตอนที่ถ่ายทำอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะก็เคยเหมือนแบบเสียน้องไปแล้วครั้งหนึ่งใช่
นั้นเบลก็ให้กำลังใจเหมือนกัน
ใช่ก็ตอนนั้นเบลอะทำงานกับพี่หลุย ค่ะเป็น ละครเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่หลุยก็ยังต้องมางานอีเวนต์แต่ก็แบบ เราก็ได้แต่ให้กำลังใจอะค่ะ ใช่ก็ support แต่ว่าเบลพูดเลยว่าพี่นุ่นเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากๆคือเขาอยู่ในปัจจุบันมากเลยอะขนาดแบบเราที่เรารู้สึกแบบโอ้โหเรา แค่พูดยังขนลุกเลยอะ แต่ว่าพี่นุ่นคือมันผ่านไปแล้วแล้วก็ชีวิตมันต้องเดินไปข้างหน้าเขาก็ looking forward ที่จะเดินไปข้างหน้าเพียงแต่ว่ามันขอเวลาเขาหน่อยอย่างเงี้ย
เราเห็นข่าวได้แบบว่าเสียน้ำตาตาม
เสียน้ำตาตั้งแต่ทราบแล้วค่ะ
ก็ support ให้กำลังใจกันเนาะแล้วจะมีโอกาสไปหาไปเยี่ยมไหมคะ
มีค่ะก็เดี๋ยวจะนัดกันแต่ว่าอาจจะรอระยะเวลาแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น่าจะไปรวมตัวกันให้กำลังใจค่ะ
คุณเบย์ก็ทราบข่าวพร้อมๆกับพวกพี่เลยใช่ไหม
เราได้ทราบก่อน
อ๋อทราบ
ทราบก่อนใช่ค่ะแต่ว่าคือเหมือนจังหวะนั้น เขาเรียกว่าทางพี่นุ่นเขายังไม่พร้อมให้คนทราบอย่างเงี้ยแบบเออสภาพจิตใจอย่างเงี้ยด้วยอะ
คือได้คุยกันนู่นได้คุยกันอยู่
พี่นุ่นค่ะ
แต่พี่นุ่นก็แข็งแกร่ง
เบลอะไปย้อนดูที่พี่นุ่นสัมภาษณ์คราวที่แล้วว่าแบบ พี่นุ่นทำได้ยังไงอะคือเขามีสติมากๆอะค่ะ แล้วก็รู้สึกเห็นใจพี่หลุยด้วยที่ณ moment ที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะสูญเสียมากน้อยแค่ไหนอะเขาต้องแบบ รู้สึกเหมือนถูกกระชากหัวใจอะค่ะเป็นแบบคนที่รักทั้งคู่อย่างเงี้ย พี่นุ่นเก่งมาก
ขอบคุณค่ะเบ
ๆค่ะขอบคุณค่
ล
เวลาวาเลนไทน์นี้จะมีแผนไปไหนบ้าง
ะ
เรื่องฮ่องกง
เนี่ย